สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ป้าพิการเจอค่าไฟพุ่งเกือบหมื่น ทั้งที่บ้านยากจนเจ้าหน้าที่เผยสาเหตุ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นายเดือนอนุญาหงส์นายกอบต.บ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ประสานงานร่วมกับนายสาริกาอนุญาหงส์อายุ 40 ปีผู้ใหญ่บ้านค้อหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านค้อนายกรภักดิ์พิมพานนท์ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบให้การช่วยเหลือกรณีนางวิวาทอุธรรมกาอายุ 58 ปีผู้พิการ อยู่บ้านเลขที่ 91 หมู่ที่ 1 บ้านค้อตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม พร้อมบุตรชายคือนายพายุอายุ 37 ปีอาชีพรับจ้างทั่วไป ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนจากปัญหามีบิลค่าไฟเรียกเก็บเงินสูงกว่าปกติ โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีบิลไฟฟ้าตามหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า ชื่อผู้ใช้ไฟฟ้าคือนางวิวาทอุธรรมกาอายุ 58 ปี มีค่าหน่วยใช้ไฟเดือนเมษายน 2565 จำนวน 58 หน่วยเป็นเงิน 203 บาท เดือนพฤษภาคม 2565 จำนวน 1,683 หน่วย เพิ่มขึ้น 1,400 หน่วยรวมเป็น 8,209 บาท และเดือนมิถุนายน 2565 ใช้ไปจำนวน 257 หน่วย เป็นเงิน 1,051 บาท รวมค้างชำระทั้งหมดเป็นเงิน 9,163 บาท โดยทางนางวิวาทยืนยันไม่มีเงินชำระ พร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลช่วยเหลือ อีกทั้งก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมว่ามีการตรวจสอบแล้วพบเกิดปัญหาไฟรั่วจากระบบภายใน ต้องกู้ยืมเงินมาจากกองทุนคนยากจนอีก 9,000 บาท เพื่อมาซ่อมแซมปรับปรุงระบบสายไฟภายในบ้านแบกภาระหนี้สินเพิ่มอีกขณะที่นายธีรพงษ์โลมาอินพนักงานช่างไฟฟ้าผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมผู้ดูแลตรวจสอบปัญหาค่าไฟฟ้าแพงเปิดเผยว่าภายหลังรับทราบปัญหาได้รับมอบหมายจากนายกรภักดิ์พิมพานนท์ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามิเตอร์อยู่ในสภาพปกติแต่ปัญหาเกิดจากมีกระแสไฟฟ้ารั่วจากสายไฟฟ้าในอาคารตัวบ้านที่เดินตามโครงหลังคาเกิดชำรุดไม่มีการเดินสายร้อยท่อทำให้เกิดไฟฟ้ารั่วลงกราวเป็นที่มาของค่าไฟสูงก่อนหน้านี้จึงได้แจ้งให้เจ้าของบ้านปรับปรุงซ่อมแซมแก้ไข ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีก โดยได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อย มั่นใจว่าจะไม่เกิดปัญหาค่าไฟแพงอีก ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายต้องดำเนินการตามระบบ อย่างไรก็ตามฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาหมั่นตรวจสอบดูแลสายภายใน หากพบค่าไฟฟ้าสูงหรือไฟรั่ว แจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทันที ป้องกันปัญหาค่าไฟแพง รวมถึงป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจร ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ